Totalshop สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมมาดูในส่วนของแบรนด์ของ Kento บ้างเนาะ นี่นะครับ Kento เนาะ สำหรับตัวนี้จะเป็น สปอตไลท์นะครับผมแบตเตอรี่ไร้สายเนาะอันนี้ตัวใหญ่นะครับมาดูในกล่องกันดีกว่า นะครับ เปิดมานะครับ กลายเป็นคู่มือเหมือนเดิมนะครับคู่มือดีคู่มือเดิมนะแล้วก็ ในส่วนของแท่นชาร์จนะครับแท่นชาร์จแบตเตอรี่นะตัวนี้ ความแรงชาร์จ 1.6 แอมป์นะครับสำหรับความเร็วในการชาร์จเนาะ 1.6 แอมป์นะครับแล้วส่วนตัวนี้เป็นใน แบตเตอรี่นะครับผมสำหรับ ลิเธียมไอออนแท้นะครับแบตเตอรี่ไร้สายเนาะ ตัวนี้ 4 แอมป์นะครับก้อนใหญ่เลยนะครับทางแบรนด์เคนโตนะครับตัวนี้ 20 โวลต์นะครับผมตัวนี้ สำหรับแรงดันไฟฟ้าเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องนะครับอยู่ในกล่องนี้เลย ตัวใหญ่สุดที่ใน 3 รุ่นนะครับผมตัวนี้นี่งานดีงานสวยเลย นะครับ ทางแบรนด์ของเคนโตเนาะ มาดูวิธีสาธิตใช้งานกันบ้างนะครับ ตัวนี้เสียบแบตก่อนเนาะ นะครับดังกึบเรียบร้อยเข้าแล้วพร้อมใช้เลยตัวนี้ นะครับปรับขึ้นลงได้นะ นี่นะครับเอาหัวกดหัวขึ้นหัวลงได้นะครับหมุนสายไม่ได้เนาะ แล้วก็จะสามารถเปิดไฟได้ 2 ระดับนะครับสำหรับเบอร์ 1นะตัวนี้เลยปรับด้านหลังนะครับสำหรับการเปิดไฟ เบอร์ 1 เบอร์ 2เนาะ นี่ เบอร์ 2ครับสว่างมากเนาะ สำหรับความสว่างของตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 57 ลูมิเนตนะครับสำหรับหน่วยวัดค่าความสว่างเนาะ อย่างที่บอกไปปรับได้1ถึง2เบอร์นะครับเบอร์ 1 เบอร์ 2เป็นไฟเบาไฟแรงเนาะ ง่ายๆอย่างนี้เลยกินไฟ 90 วัตต์นะครับแล้วก็ <coughs> ใช้งานได้ 2.5 ถึง 5 ชั่วโมงนะครับ 2 ชั่วโมงครึ่งถึง 5 ชั่วโมงนั่นเอง สำหรับแบตเตอรี่ 1 ก้อนนะครับเวลาชาร์จเต็มเนาะ นะครับ 4 แอมป์ก้อนใหญ่นะครับ สำหรับท่านใดก็อยากมีติดไว้นะครับไม่เสียหายนะพี่นะเวลาไฟดับช่วงนี้ไฟดับบ่อยนะ ตัวนี้ใช้งานยาวนานได้ถึง 5 ชั่วโมงเลยที่เบอร์ 1นะครับ ยาวนานมากนะพี่นี่ เนาะ สนใจก็ติดต่อได้นะครับที่เบอร์นี้เลยเนาะเดี๋ยวทิ้งไว้ให้สำหรับวันนี้ Totalshop สวัสดีครับ